เอาละครับทุกคนนี่ก็ผมเกม Roblox กันอีกเช่นเคยนะฮะวันนี้ผมอาจจะพูดเบานิดนึงเพราะว่ามีคนอยู่ข้างๆผมหนึ่งคนนะครับ
อี อีเจ
อ่าฮะเป็น map Roblox ที่เราสไลด์ลงไปอาจจะไม่ค่อยมีใครเล่นเท่าไหร่หรอกครับทุกคนเออสไลด์ลงไปมันก็จะไม่มีที่สิ้นสุด แล้วผมก็บอกว่าเออเขากำลังมองผมแบบ
อืม
มากข้างมากเลยน้องคุกกี้คิดว่าเฮ้ยก็คิดว่ามันแปลกๆทำแม่งทำแม่งเราไหลลงมาตั้งนานแล้ว โอ้ย โอ้ยใจเย็นหน่อยสิพวก
น้ำซุยแม่มึงใส่ตีมึงมาละ
ฮะเออ ตอนเมื่อกี้เพื่อนผมถามบางอย่างครับโอเคถึงจุดหมายปลายทางแล้ว เมื่อกี้เพื่อนผมก็ถามแปลกมากเขาถามอะไรก็ไม่รู้ ไหลลงไปเร็วๆสิ ด่วนโอ้โห เออไหลลงไปเร็วๆเลยยู
เฮ้ยอีนกผักชี
เย่ผ่านแล้วครับทุกคน stage หนึ่งแล้วผ่านได้แบบ easy เดี๋ยวๆนะมันกิ้งดุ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 งอยู่
อืม
เราจะรีบวิ่งไปนะ เสร็จแล้วก็จะยูฮูไปเลย เราขึ้นมาตรงนี้นะครับทุกคน
มึงอย่าลืมบอกกูว่าหาให้กูเอาหมอเด้
เฮ้ยตะ
ถ้ากูลืมกูต้องมาเอาอีกเทื่อ
โอเคครับตอนที่ด่านที่สองแปลกไปนะคือมันมีรูปกั้นด้วยโอ้โหทางยาวมากครับกระโดด ยูฮูไปเลย ยาวๆครับทุกคนยาวๆ แค่นี้แล้วผมก็โอ้โห อย่ากระเด้งได้ไหม อย่ากระเด้งเลย รู้สึกว่ากางเกงจะขาดแล้วล่ะ โอ้โหโอ้ยวินหัวปวดหัวมืดตามัว สงสัยเรากินช็อกโกแลตแล้วล่ะเรา ไหลลงไปครับ โอ้โหตอนนี้
ดีได้น้ำซุยใส่ความเย็นน่ะ
ยาวมากครับ
จากเล็ก
เขาคือผมก็ถามแล้วว่าผมตอนนี้ผมเพื่อนกำลังตากแอร์อยู่นะฮะ อ้าวผ่านอีกแล้ว เราผ่านอีกแล้วครับทุกคนอันนี้เหมือนจะเป็น stage สอง ยูไหลลงไปเลยอันนั้นอันคือฤดูใบไม้ร่วงอ่ะ
ไปน้ำซุยบอกเอ็มซีมาน้ำซุยบอกเอ็มซีมาน้ำซุยบอกเอ็มซีมา
เออเพื่อนผมถามอะไรก็ไม่รู้ครับทุกคน เออถ้าใครได้เสียงขออภัยด้วยแหละเพราะอันนี้ผมอาจจะ stream ดึกเกินไป เออโอเคผ่านขึ้นมาแล้วจะเหมือนจะเป็นจะเป็น เป็น stage สามฮะมีคนเยอะมาก อ้าว warp มาแล้ว stage สามนะครับ อืม อะไรนี่กระโดด ได้เลยยูฮู ก้นถลอกแน่เลย อ่า ไม่ไม่ไม่โอ้โอ้ไม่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  อันนี้ไม่ของจริง อ่า ตกเกยตายครับทุกคน อ่าเขาเอ้ย เราคิดว่าเราต้องห้ามกระโดดแน่เลยว่ะอึ๊บสายลงไป ตูดแกไม่นะ ไม่หรอก ตูดจะหนึ่งแข็งแรงแข็งแกร่งทำมันจากโนเกียเลยก็ได้นะ เอ้ยเอ้ย อย่างนี้แหละ ดีมาก จะตก อ้า ตก จะตก เอ้ย อุตส่าห์กำลังผ่าน ร้านค้ามีอะไรบ้างอะ บอลลูน ยู เอฟ โอ ที่สามารถบินได้ แล้วก็โฆษณาป๊อป ป๊อปอัด อะไรคือโฆษณาป๊อปอัด โอเค ยู
อืม
ตอนนี้ผมก็สงสัยอยู่หนึ่งคนนะ แล้วเราก็เหินเวหา เอ้ย ลงรูเป๊ะเลย โอเค โอ้ เราไหลลงไปเลย ยาวๆครับ ยาวๆ อีกไกลไหมนะ อะไรคือ อืม เมื่อกี้ผมเหมือนเห็นบางอย่าง ต้นตูดแกไหม้ไหม ไม่อะ ไม่ไหม้เลย นี่แค่เกรียมเฉยๆ เอ๊ะ แล้วมันจะถึงเนี่ยอีกนานแน่เลย เอิม ฮัลโหลพวก พวก เออ โอ้ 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 ผ่านละ สงสัยนั่งมึน โอ้โห โอ้ย ขึ้นสูงจังเลย เอ้า ถึงเกือบถึงสีเหลือง แล้วก็ถลายลงมาแบบช้าๆ แบบปลอดภัย แมนนวล โอเคฮะ มันต้องกระแทกกับพื้นแล้วก็กระโดด กระโดด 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 อ่ะ อ่ะ ชึบ เดินต๊อก แตกกระต๊อก กระแตกกระต๊อก กระแตก แล้วเราก็เดินไป แล้วก็ผ่านด่านที่ stage สี่หรือเปล่าครับทุกคน น่า stage สี่ เอ๊ะ กำลังไปสู่ stage สี่ เคลื่อนย้าย ประ ประตูมิติ เมื่อไหร่จะผ่านเนี่ย โอ้โห รูเบเริ่มเทิมเลย จำ ทำไมมันไม่ใช่ภาษาไทยอ่ะ ไม่รู้มันคืออะไรแต่จำไปก่อน เป็นทางที่ยาวสุดในโลกหรือเปล่า โอเคฮะ วันนี้เหมือนจะ โอ้ยาวไกลนะเนี่ย แรงเขียวเหลืองส้มชมพู แล้ว แล้วก็ไหลลงมาเรื่อยๆนะครับ แล้วผมก็จะสไลด์ลงมา โอเคนะ แล้วจากนั้นเราก็ไหลลงมา
ลองปิดไฟเบิ่งน้ำซุย
แล้วมา จากนั้นเขาก็ทำการลงไปนะฮะ โอ้โห ไหลลงมายาวๆครับทุกคน ยาวๆ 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 โอ้โห ไหลแรงมาก โอ้โห ไหลแรงเกิน เกินไปครับ เกินไป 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 แรงแล้ว โอ้ย
แต่คน
โอ้ ตอนนี้ผมแรงมากครับทุกคน ไม่รู้ตรงไหนถึงที่สุดสักที ตอนนี้ตาลายหมดแล้ว โอ้ย มีใครตาลายบ้าง อ้อยยาวมากครับ ยาวไกล อีกยาวไกล โอ
ปกติมึงนอน้เท่าใดทุ่มนี่
สาม
ตอนมึงรู้บ่ตอนนี้เท่าใดทุ่ม สามทุ่มครึ่ง
เอาก็ตีสี่ทุ่มห้าทุ่มแล้ว โอเค ไหลไปต่อห้าไหล โอ้เอ้ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อะไร อย่า อย่า อย่าตกนะพวก อย่าตกนะ เอา แล้วมันกระเด้งทำไมอ่ะ ไม่เป็นไรเราเริ่มใหม่ได้ครับทุกคน
เอาทองสีสี คุณเอาทอง
โอเคจะไหลไปทางนี้ครับ อือหือ ไหลไปยาวๆ อีกรอบหนึ่งนะครับ ให้ก้นผมไม่เกรียม แล้ว จากนั้นใครก็ปิดไฟก็ไม่รู้ฮะ โอ้โห หลากสีอีกรอบนึงฮะ เดี๋ยวผมจะเร่งตอนนี้ไปนะฮะ โอเค เริ่มเลย
มาทำไมเลข เอานี้ เลโก้
โอ้ย ลงมาถึงพื้นสักที โอเค เราจะขึ้นไปเข้าสู่ stage ต่อไปนะฮะ ตอนนี้เหมือนโทรศัพท์ผมมีอาการบางอย่างเกิดขึ้นนะครับ
ทำไมอ่ะ เอารูปภาพก่อนแป๊บ เดี๋ยวก็จะกด
โอเค กลับมาเป็นปกติแล้ว โอเคครับ เราก็จะไหลไปต่อ ไหลไปยาวๆ เออ ตอนนี้ผมรู้สึกว่าว่า
เดี๋ยว
ฮะ อะไรข้างหน้าคืออะไรอ่ะ
ไปดูที่ของขยะ
โอ้ คืออะไรไม่รู้ ผมอ่านไม่ออก มัน มัน มันมีแค่ว่าออน อะไรก็ไม่รู้ครับ ยูฮู stage ต่อไป
เตรียมปิดไฟเลยน้ำซุย
โอ้โห stage ต่อไปครับ เย
ถ้าน้องถ้าน้องมึงกรีดแล้วแล้วบัดหน้าแล้วเขามาเด้
้ ก็ ก็ถูกด่า
เอาบ่
โอเค ยูฮู ผ่านแล้ว เออ สเตตแต่ไฟโหลดนานจัง
อย่าโมโหทำไม ที่เราแค่ขอพรอย่างนี้
อืม เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เออกดติดตามด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับ บ๊ายบาย ลาก่อน
No no.
เจอคลิปบ้าน บ๊ายบาย ยูฮู